ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาครมีหมายเลขสี่พัชราพร ราชวงศานะคะหมายเลขเจ็ด อักษรมณีโพสีดีค่ะหมายเลขแปดนภัสราพานโคตรค่ะหมายเลขเก้าเนตรชนกพุ่มฉัตรนะคะหมายเลขสิบสองจุฑารัตน์ชัยทาและหมายเลขยี่สิบสองเบญญาภาศักดิ์ทองค่ะ ตามฉลากหมายเลขสองกนกวันทิศล่าค่ะ บุกสอนอาจารย์จรัญเนียมทับทิมค่ะ โอ้โหยิงสั้นมาลูกนี้ยังเก็บไปได้ค่ะ มาอีกทีก็ไดมอนด์ฟูด ไหลมาโอ้เหนียวโคราชมาแต่ไม่มีใครมาตามต่อบอลนะคะ ตีโดย เนชนกค่ะ เก้าต่อแปดค่ะตอนนี้ ตีติดบล็อกโคราช มาอีกทีค่ะณรารัตน์โอ้ก็ยังไม่ผ่านบล็อกค่ะครั้งที่สอง ติดทางเนชนกนะคะ หกต่อแปด สั้นมาลูกนี้โอ้โหตรงกลางห่างไปหน่อยยังได้แต้มค่ะเนชนก ตีฉลับบล็อกลงไปค่ะ มุทิตาเสิร์ฟ บอลสั้นนี่ค่ะไม่มีปัญหาเนชนกกดลงไปค่ะ การนิกาเสิร์ฟค่ะ ไหลลูกนี้โอ้โหไม่เต็มมือแต่ก็ยังเป็นแต้มค่ะ แล้วก็เซตแรกเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ก่อนนะคะสำหรับทาง Diamond Food Five Shape ค่ะยี่สิบห้าต่อสิบสามคะแนนนำ หนึ่งศูนย์ นะคะ อ่ะค่ะมาชมกันกับเกมเซตที่สองนะนี่ค่ะ โค้ชกิติพงศ์รัชตากิ่งไกรกับโค้ชพักคีวอนนะคะมาชมเกมที่สนามด้วยค่ะ เมื่อวานที่ผ่านมานี่ทางโค้ชพักคีวอนเองก็ได้มาชมเกมรอบก่อนรองชนะเลิศของประเภททีมชายนะคะ นี่ก็ มาด้วยกัน ทั้งสองคนเลยค่ะ โอ้ต้องโยนแก้มาอีกทีค่ะศรีสะเกษ ซัดมาลูกนี้เรียบร้อยเลยค่ะ ไปแล้วค่ะห้าต่อสาม โอ้โหแล้วเสิร์ฟเอส อืมเสิร์ฟของเนชนก เล่นกันต่อนะคะ นำอยู่ถึงหกคะแนนเลยค่ะดับเบิลฟูด ตีมาที่ยังเหนียวค่ะเก็บได้ สวนคือลูกนี้รองไว้ทันค่ะ โยนข้ามมาก่อนเอาค่ะ ไหลมาแล้วเรียบร้อยเลยค่ะโดยเนชนก สิบเจ็ดต่อสิบคะแนน